ขนแมวติดที่เสื้อของเรา แต่เราซักแล้ว ฟังให้ดีนะ ขนแมวที่ติดที่เสื้อ แต่เราซักแล้ว แต่ยังไม่ยอมออก ซักปั่นจนกระทั่งแห้ง ตากแห้งแล้ว พอเอาออกมาอีก ก็ยังติดอยู่อีก คำถามว่าเราใส่ละหมาดได้ไหม <laughs> พี่น้องครับ ส่วนไอ้ที่ติดเรายังไม่ทันซัก เรารู้อยู่แล้ว วันก่อนเคยตอบแล้ว อนุญาตแค่หนึ่งกับสองเส้น สามเส้นนี้ไม่ได้แล้วนะ ที่ถือว่ามากแล้วนะ แต่กรณีที่พี่น้องถามเมื่อกี้เนี่ย คือมันติดที่เสื้อ แต่เราไปซักแล้ว ไอ้เราก็เข้าใจว่ามันพอซักแล้วมันน่าจะออกแล้ว เหมือนกับขี้ไคล เหมือนกับอะไรยังอะไรประมาณนี้มันออกแล้ว แต่มันไม่ออกด้วย เรื่องของเรื่อง พอไปตาก พอมาแห้งเก็บมาดู อ้าว ยังมีอีก ถามว่าใส่ละหมาดได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะขนแมวเป็นนาญิส และที่มันติด มันไม่ใช่ติดเหมือนเลือดติดที่ผ้า เหมือนเลือดติดที่เสื้อ มันแค่ปักหรอก ปักอย่างนั้นหรอก เราสามารถหยิบออกได้ เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเป็นเลือด เลือดเรา เลือดไก่ เลือดอะไรก็แล้วแต่เลือด ถูกเสื้อผ้า เราก็ซักแล้วไม่ออก ไอ้นั้นอภัยนะครับ เพราะเลือดมันไม่ใช่ปักอย่างนี้ เราจะหยิบออก มันไม่ออกเลือดนั้น เข้าใจนะครับ เลยถ้าเป็นนาญิสอื่น เป็นเลือดหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไอ้นั้นมาอัฟ แต่ถ้าขี้แมวนี้มันไม่ใช่เข้าไปอย่างกับเลือดนะ มันปักที่ผิวของเสื้อผ้า เราหยิบออกได้ เลยเมื่อมันยังมีอยู่ ก็ไม่ต้องใส่ ใส่ตัวอื่นเสียละหมาด เสื้อไม่ใช่มีตัวเดียว ไม่ใช่ คนเนี่ย บางคนมีเป็น <laughs> กระตักกระตักเลยเสื้อนั่น บางคนเขาก็ใจดี เขาเลี้ยงแมวไง บางคนเขารักแมว แต่บางคนก็เฉยๆ บางคนเลี้ยง มันก็ต้องถูกมั่งก็ธรรมดา ขนแมวนะ แมวมันมีขนนี่